คร,รับสบายดีพี่น้องสวัสดีเอฟปิดสปูสุคนเดอพี่น้องพพ่อกระตายบรรยากาศย้มเศ้าๆพี่น้องเลยดเข้าอกตอนนี้กําลังสิตั้งเสาเอกเืินเดออุ้ยพี่น้องเสาควันพี่น้องเลยหลยผู้หลยคนพี่น้องเออไอเนา มืออกองล่ามืกองลาข้าดูเ็เหลือคู้ก่อสางู้กอสงอไปได้ไหมโอ้ผมดีเป็นง่านี่มือคือกองลามือคือกงลาผู้กอสาู้กอสเป็นอาเพื่อนดีเป็นอาพื่นดีเิทำนี่เิทนี่มือคือกงล่ามืกงลาาตบตบตบนะไปตบกเาำลังทำไปีพี่นนอะ แต่ว่าสาบบนปลาเขาก็บอกแล้วพี yeah uh ่น้องเ้ยบอกน้องนัดบอกสนีปลาแลียบร้อยพี่น้องแต่ว่าเราจะเิ่นสมาพี่น้องเรว ภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทสสะนะโมตัทสสะภะคะวะโตรหะโตสัมมาสัมพุทสสะนะโมตัมุทสสะภะคะวะโตรหะโตสัมมาสัมพุทธสสะสะทะสะทะุทสะทุกขาปุชามหาเตสะวันทัธรมภูปุชามหาปัญโวตาสังฆาปุขาปูชามหาภูคาวันตอิเตตาตนาตงยังยังสนาปัทงยาติเมฆาเมราาโยตัปปะทาบุติโตโหติ สาพพโสธิภาวันตุเตสัลตังสัสนังสัพพันทุนลินตังปาริตาลุภาโวสัพพรังปาตุติปาลิตวานเมตังสันตตาปัณฑตาอาวิจิตาจิตาปาลิตังนัณฑุสัมมันตาบังมังโมเีราชัสสุนันตุสัมปะทังสัจเจตเจลูกุศลสัพพาลิตวันเมตังสันตตาปัณฑตาุวิขิตาจิตาพาลิตังปัณฑุสัมมันตาเทวม

สิลาสนามามีมุทุลงอิมังเอตมังคารมุตมังปะทวินภูมิยังสิลศาสนามามีลุกลุกลุกจะพุ่มจะตีจะตินจะน้ำจะดิ่นจะดอนจะหายจะหน้าจะหดจะหัวเจ้าชาชาสถานที่นี่จะิีเจ้าเจ้าบ้านเจ้าองสถานที่นี่แล้วพวกลูกพวกหลานมีมาลาขนาดดอกไม้ี่้เชิกมกสองคำยาสองขอขออันลอยครับขอยักได้ใช้สวยอังเชิญจะพุ่มจะตีจะตินสถานเจ้าผาสงนางผาลุ่ง จเจ้าคงพอดีนางอัดน้อยท่านนี้ถึงจะปลุกยอดแฟนเพื่อนลุงทานจะมาขออยู่ขอเศ้าน้ำมาขอเป็นลูกเป็นหลานขอปลุกยอดแฟนเพื่อนเป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนอยู่น้ำคั้นนี่แล้วสิ่งใดสุขประกอบเพื่อลูกแบบเผาเพิ่มเผพายไกลมาในนี้ของประชบปดีขอหายเจ้าแม่ท่านนี้ยุบออกจากพอเขตท่านที่นี่เด้ออ่าออกไป,ไปน้ำจะจริงชายะเมือกุลม,มาให้ลูกให้ล้านบักชองคำยาช่องของพวันหน่อยคำ ใช่ใช่ใ่สวยออกคุณได้ทำพิธีต้าให้เขาขวัญพนน้กันางเราฮะยะทาวิวะาบูราปิูเรนติส yup. <s bio> ักลังเอวามวะิโตทินังเตนังอุปกัมปิสิตังปฏิังตุมหังิปะมว่าสมสตุสเปูเรนตุสังปจันโทปนาลโสยะถาบริโสติระโสยถา สัพพิติโยนิวัตสันตุสัพพะโลกภมินัสันตุมะเทภาวัตวาวันตรายโยสุขิจิขานยุโกภวาอภิวาตนาสิริจันิตังพุทธาปัจจานิโยตัสตาโรธรรมาวัสันติอนุวันโนสุขังภาลังสุขะปัตตาจันิสุขะปัญญาปัตตาจันิปัญญาสุขะปัตตาจันิสุขะพุทธุสัพเพิิปามิโนเอตาวตาจามิริสัมมาสังคุญะสัมมาสังข์สัพพเทวานุโมสสุขะสัพเพสัตตาสัตตังลัตตังบวง

Siwa ewang tawang ni senyo o ikenya Susanyaman kali apala tita palang kiti sepa Sa ibo kali api sepe sa paputan na sumangkalang suba susitang Sukano sumahonto to sunyutang pumachari supa sa sinang kanya Kamang wata kamang pasasinang Nano kamang panisipi pasasina pasasina May katawa na lapang da sepa pasasini Namun pagkita o dahil Kakat sa kala. พุอเมร์้วสิิจากมรณะโลกน้าบันยิยิ้มโลกตาน้าปัตตานีน้าปัตตานีน้าทางบนนี่บนพเศษพสังนี่เอาบ่ออนัเออวััดันเ่ากว่าอดีตการนเาที่โบหานเาว่าเท้าที่เทาันที่ถักก้มดังน้ เขาคหังเขานีเขาตั้งิดัใจหมันต่างคอเขาอันนี้เป็เขาค่ำเขาพูดเข้าเรื่องเขาานเช้าหังเชามีคิดบ่มบกจบบลงบ่มกเคยให้รู้หลักได้กูจะยาเงินบาทกำลังมากเงินดอลลาร์หลังเขาเม่เนี่มือปุ๊บกลุ่มจุยญนบอลค่าบอลพ่มบอลหังบอลมีเด้อเอาิบ่กบเอาเขียมโ

บ้านนี่เ็นยกซาสออลูกไม่กนว่าด่าตาไม่ชอบอยู่นอต่นีอ้จหั่ฉันควรจอยู่ยังมือใส่อ

บ่ไม่ตุ๊กตานึ่งเเอามาตุ๊กตาตัวหอนตกสาวสาไ

ไปไปยังอุ้งไปไปไปเดินจ้าไปจ้าติกลมเต็มมากเมาเฮ้ยมาบุตรบุญธรรมเล็แท้เตรียมนะเี๋มันเดินเดี๋ยวเดี๋ยวหลายคนเลยฝีมือบิดเลยไปไนไเห้อบิดอารมณ์ไปว่าเอาหนึ่งสองสามดูแต่คนเราเสือมา ยกชาวทหาลงเลยคอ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 ยวอยเลยเลยอยู่อยู่แดกีหัวอยู่แดกหมวาเี

ตอนนี้กำลังฮองพี่เนงห้องเสาห้องยังไหวพี่นเนองเลยแล้วสำเร็จเป็นทีเรียบร้อยพี่เนาะเลยเลือก็มีแต่หนิงเพียกพี่นะ,ะก็สิกตีนมันเขา่าให้มันเข่ากับเพียกพี่นเลย มาต่อทำไมกับมาพี่น้องเลยสวัสดีพี่น้องมาบึงน้ำเขาวนี่แหละน้องสันติมาสวัสดีนี่อันนี้แม่แม่แม่พอน้องเดือนอืมแม่ยาน้องเดือนพี่น้องเลยอืมพอน้องบิวเพิ่นกับผสมปูนพี่น้องเลยสวัสดีพี่น้องมาหมาปูนเลยพี่น้องเลยเพิ่นผสมปูนถานพี่น้องเลยมันหลายคนเลยก็เลยว่า แบ่งกันแบ่งกันเห็ดพี่นอ้องเอ้เขามาปูนมาเน้อเรื่จะซื้อไปดิ่งเนาะงอืมสมปูนณ์ไวจะไหนก็สิด้เทนาตีนเสาเลยพี่นอ้องเอ้อืมพี่นอ้นนองเอ้ชาวบ้านป่าเขาก็บอก,กแ,แล้วแหละพี่น้องเอ้แต่ว่าอัน ชิพน์มาตอนใดกะบบหูคือกันกพี่น้องเลยอบอกสิพนแล้วเรียบร้อยมาทางนี้ก็เหตุอยู่คัวกินพี่น้องเลยไม่น้องแพ้่ี่ไม่้องลำ <c oughs> มาต่อ เอาล่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สม,มาพาควรเลยเนะาะฮะเสด็จขอลาพ่อมีพี่น้องไปก่อนเ,เกกด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาตายเด้อพี่น้องพบ,พบกันคลิปต่อไปพี่น้องเป็นประกายเสด็จกล่าวว่าสบายดีพี่น้องไปซื้อมาซื้อชิ้นมูน้ำนางหนุ่